สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราได้มาทำชั่วโมง Power Hour Workshop ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันอังคารที่ 9 นะคะค่ะ ไม่ทราบท่านใดที่ได้ ตื่นเต้นนะคะ อยากจะแชร์นะคะ สามารถเปิดไมค์หรือว่ายกมือแชร์ได้เลยนะคะ เชิญค่ะ วันนี้เรามี 35 ท่านนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ท่านใดตื่นเต้นหรือว่าอยากแบ่งปันนะคะ สามารถเปิดไมค์แชร์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีท่าน MD นะคะ และท่านดรซันนี่ และก็ทุกท่านในห้องนี้นะคะ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งอะค่ะ ที่เราแบบพัฒนาตัวเองนะคะ ฝึกให้ตัวเองมีวินัยในการตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ไก่ก็ได้เข้าไปในกลุ่มนี้นะคะ หารายได้เสริมหางานทำที่บ้าน โพสต์ได้ไม่จำกัดนะคะ แล้วก็หาคนที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ได้คนจังหวัดเพชรบุรีมา3ท่าน และก็ได้ส่งสคริปต์ที่1นะคะ แล้วทีนี้ไก่ก็ไปดูโปรไฟล์ในจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ ก็ ไม่ตอบโจทย์สำหรับไก่ ก็เลยมา search หาคนที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ ก็ได้จังหวัดเชียงใหม่มา1ท่าน ก็ได้คุยกัน ถึงสคริปต์ที่2นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำ dropship อยู่นะคะ ก็แกก็แสดงความยินดีกับเขาและอวยพรให้กับเขาไปนะคะ เสร็จทีนี้เขาบอกว่าวันไหนที่เขาสนใจเกี่ยวกับ Activate G นะคะ เขาจะติดต่อพี่ไก่มานะคะ เสร็จทีนี้ไก่ก็ส่ง ข้อความไปว่าวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ บริษัทของเราจะไปให้ความรู้กับ คนในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าน้องสนใจพี่ไก่สามารถแจ้งพี่ไก่ได้นะคะ จะจองสำรองที่นั่งให้ค่ะ เขาบอกว่าขอบคุณมากค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พี่กุ้งทำไปทำไปก็จะได้แบบการตอบกลับมาแบบ เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอแบ่งปันแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะว้าวสุดยอดมากเลยค่ะ คุณไก่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ กดหัวใจให้คุณไก่ด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ ท่านใดสะดวกกดไมค์หรือว่ายกมือแชร์ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่กะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะคุณนอนเชิญค่ะ
นั่นเอง <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้นันก็ list รายชื่อได้ทั้งหมดประมาณ12 คนเป็นคนเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณPower Hour มากๆนะคะ เพราะว่า ในข้างในวันนี้ค่ะ การค้นหารายชื่อของคน โดยปกติเราก็จะค้นหารายชื่อตามกลุ่ม อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แต่บังเอิญค่ะ การฝึกฝนของเราใน Power Hour ค่ะ ฝึกไปฝึกมามันได้อีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือ ไปได้กลุ่มคนที่เป็นคนของคนรู้จัก เป็นคนไม่ได้รู้จักของที่เราไปหามาจากกลุ่ม ต่างๆใน Facebook นะคะพี่แล้วก็ไป พอเรา ต้องขอขอบคุณในแบบนี้จะดีกว่าค่ะคือพอเราได้เข้ามาในชั่วโมงของ Power Hour อะค่ะ จากที่เราเคยหาคนอยู่ในกลุ่มของ Facebook อะค่ะ ในตอนเนี้ยมันทำให้เราได้พัฒนานะคะ แล้วก็เอา Facebook มาเป็นตัวช่วยในการทำธุรกิจอย่างมากเลยค่ะ คือมันสามารถทำให้เราเจาะลึกแล้วเข้าไปลึกแล้วก็เข้าไปใน คนที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีจริงๆซึ่งเป็นคนรู้จักของคนรู้จักของเขาอีกทีหนึ่งพอเข้าไปเรื่อยๆค่ะกลายเป็นว่าคนคนเนี้ยซึ่งเขาไม่ได้รู้จักกับใคร ซึ่งเป็นคนรู้จักกับเราค่ะจนเราเข้าไปลึกจนกระทั่งไปเจอว่า เนี่ยทั้งสายที่เราเข้าไปเนี่ยค่ะเป็นคนรู้จักของ downline เราที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีแต่ downline คนนี้เราเคยคุยแต่เขาอะมีความรู้สึกว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยสินค้าของเราอะ ยังไงกับคนเหล่านี้แล้วจะชวนเข้ามาประชุมยังไงอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า ข้างในตอนเนี้ยสิ่งที่นันได้เนี่ยคือนันได้รับความเชี่ยวชาญในการใช้ Facebook แล้วก็กล้าที่จะใช้ อย่างกล้าหาญแล้วก็ไม่ได้กลัวว่ามันจะผิดจะถูกแต่ก็ลองทำผิดลองทำถูกจนกระทั่งกลายเป็นความที่ถูกมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะพี่กุ้งขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนันมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ กดหัวใจให้คุณนันด้วยนะคะ เรียนเชิญเชฟอเล็กค่ะ กดมือนะคะ ยกมือนะคะ เชิญค่ะเชฟอเล็ก
สวัสดีคุณกุ้งครับ สวัสดีท่าน MD สวัสดีท่านดรซัมนี่ สวัสดีคุณแอมและผู้นำทุกท่านครับ ก็เมื่อวานก็ทำ ITT เข้าไปในกลุ่ม รักสุขภาพและอาหารคลีนครับ ก็ทำไป 4 ท่านครับ ก็ยังไม่มี คน ตอบรับครับ ก็เมื่อวานก็ตื่นเต้นและดีใจ มากครับที่ผมได้ลงทำโปรไฟล์ใหม่แล้วเพื่อนที่เรียนกัน มาตั้งแต่สมัยม.1 เขาทักมาครับ ตอนแรกผมก็ เขาทักมาขอเป็นเพื่อน ผมก็ส่งไป ผมก็ว่าเอ๊ะใคร ผมก็นึกว่าเพื่อนกันสมัยเป็นทหารครับ แต่พอจริงๆแล้ว ไม่ใช่ครับ เป็นเพื่อนสมัยเรียนครับ ถ้าเขาไม่ทักมาบอกว่า เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่สมัยม.1 ก็คงไม่ได้เจอเพื่อนครับ แล้วก็ เลยคุยก็เลยโทรคุยกันก็บอกว่า ถามว่าเป็นยังไงสบายอะไรเงี้ยถามแล้วก็เลย เข้าเรื่องการ activate ยีนครับเพื่อนก็ตอบว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง ไม่เคยรู้จักเลย ผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราส่งคลิปไปให้แล้วเพื่อนก็กดฟังดูนะ แล้วมันจะมีประโยชน์กับคนที่เรารักแล้วพอดีจังหวะคุยกันอยู่พอดีแฟนเขาโทรมาหาลูกครับก็เลยบอกว่าเพื่อนบอกเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันใหม่นะเดี๋ยวคุยกับแฟนก่อน แล้ว เมื่อเช้าอีกคนนึงก็เป็น น้องแฟนของป้าลุนที่อยู่จังหวัดตราดครับที่ผมลงไปช่วย ที่ผมลงไปเมื่อครั้งที่แล้วครับ เขาโทรมาถามเรื่องผลิตภัณฑ์ว่าเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ติดต่อ คุยกับเขาในไลน์มาประมาณ 2-3 วันแล้วครับก็ส่งคลิปท่านดร.ซันนี่ส่งข้อมูลไปให้เขาตอนแรกๆเขาก็ยังไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่แล้วผมก็ถามเขาว่าเขาเป็นโรคอะไรเขาบอกเขาเป็น โรค แพ้พุ่มพวงโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็เป็นไมเกรนผมก็บอกว่าอากินดีเลยครับกินแล้ว มันจะดีขึ้นแน่นอนอามาถูกทางแล้ว อันเนี้ยมันจะเป็น เขาเรียก มันจะเป็น ช่อง ผลิตภัณฑ์ที่ว่าดี อาเขาบอกอาเขากินมาเยอะแยะเลยแต่ก็ไม่ได้ผลหาหมอโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกว่า มันไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริม แล้วก็ แต่อาต้องกินน้ำเยอะๆเพื่อมันจะได้ขับสารพิษแล้วเขาก็คุยเรื่องธุรกิจว่าเป็นยังไงทำยังไงสายงานไบนารี่อะไรเงี้ยผมบอกว่าผมก็ไม่เป็นครับเพราะว่าผมก็เพิ่ง หัดเข้ามาทำธุรกิจ
ค่ะ
ยังไม่เท่าไรเลยเขาก็บอกว่าเขาทำที่อื่นเขาโดนโกงเยอะเหมือนว่าเขา ไม่ประสบความสำเร็จไงครับผมก็เลยใช้คำของคุณแอมว่าธุรกิจตัวนี้ถ้าอาส้มเปิดใจมันจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของอาก็ได้อาลองเปิดใจฟังดูแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเชฟอเล็กนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะเปลี่ยนหน้าเราให้เป็นหน้าร้านนะคะเห็นไหมเพื่อนทักมาเลยนะคะเป็นการตลาดที่ดึงดูดมากๆเลยนะคะกดหัวใจให้เชฟอเล็กด้วยนะคะ
ขออนุญาตต่ออีกหน่อยหนึ่งครับลืมขออนุญาตต่ออีกหน่อยครับคุณกุ้งครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือว่า ผมก็เลยแนะนำให้เขาไปเอาผลิตภัณฑ์ที่ป้าลุนครับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอามาทดลองกินดูสักเดือนหนึ่งแล้วก็ ผมก็บอกว่าให้เอาคู่มือไปดูด้วยครับข้อมืออยู่ ในสมุดสีฟ้าครับก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเชฟอเล็กค่ะกดหัวใจให้เชฟอเล็กด้วยนะคะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะท่านใดสะดวกสามารถเปิดไมค์แล้วก็ยกหรือว่ายกมือนะคะแชร์ได้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณเก๋
สวัสดีค่ะพี่กุ้งก็วันนี้นะคะได้เพิ่มเพื่อนใหม่
ค่ะ
ใน jobb.bb.com นะคะ แล้วก็ได้5คนค่ะ นะคะ แล้วก็ส่ง แบบ โต้ตอบพูดคุยกันนะคะ ตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็ได้ไปชวนเพื่อนเก่าคนหนึ่งค่ะ ที่ เคยแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์ จากที่เดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ได้ทักทายกันอีกทีใน Facebook ก็น้องเขาก็ตอบกลับมาทันทีนะคะ เราก็เลยส่งข้อมูลไปว่าให้ลองศึกษาดูก่อน เพื่อที่จะได้รู้สิ่งใหม่ๆอันนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นเพื่อน ที่เกาะสุกรนี้ตอนนี้ก็เริ่มทานแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลในการทานที่ดีค่ะ แล้วเราก็เริ่มบอกว่าถ้าทานดีก็อย่าลืมแบ่งปันเพื่อนในเกาะนะ เพราะว่า สุขภาพดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ทำ ITT 1 ชั่วโมงกับชั่วโมง Power Hour ที่ทรงพลังนะคะ ขอบคุณค่ะพี่กุ้ง
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณเก๋กดหัวใจให้คุณเก๋ด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะพี่ป้อค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีเคสมะเร็งที่เขามะเร็งปากมดลูก เขาเอาไปเริ่มไปทานแล้วก็คือ ยังไม่ได้ถามเขาว่าเป็นยังไงแต่ก็ส่งข้อมูลดร.สนิทไปให้เรื่อยๆ ทีนี้มีวันหนึ่งที่เชฟอเล็กพูดอะว่า มีแม่ของเพื่อนเป็นมะเร็งแล้วเพื่อนเอาไปให้กินแล้วดีขึ้น อยากได้จังเลยจะได้เอาอันเนี้ยคำที่เชฟอเล็กเห็นผล ที่เพื่อนบอกว่าแม่ดีขึ้นสบายตัวขึ้นอยากเอาไปให้เพื่อนจังเลยแต่ไม่รู้วันไหนอะทีจะได้เอาไปใช้ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ป้อนะคะขอบคุณค่ะกดหัวใจให้พี่ป้อด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
ขออภัยได้ไหมคะอีอยากพูดนะคะอีตื่นเต้นกับ
อ๋อ น่ารักมากๆเลยค่ะพี่เชิญค่ะ
ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะอีขออนุญาตแบ่งปันในการป่วยครั้งนี้ได้ไหมคะแล้วเรามีโพเทนดิมเป็นโรงพยาบาลของเราจริงๆนะคะเพราะว่า มันสืบเนื่องมาตั้งแต่ว่าอีหาคนใน Facebook ใช่ไหมไปเจอคนขายทุเรียนเพื่อที่จะสปอนเซอร์เขาเสร็จเขาก็ส่งทุเรียนมาก็กินกินกินเสร็จทีนี้มีคนไข้ที่เขาเคยส่งทุเรียนมาให้ทุกปีเขาก็ส่งมาอีกอ้าวก็ปอกปอกแล้วก็กินกินกินเสร็จน็อกเลยค่ะน็อกทันทีเลยนะคะแล้วเสร็จอีทมารู้ข้อมูลชัดเจนว่าทำไมมันเป็นขนาดนี้ downline อีทอีกนะคะเขามีสวนทุเรียนของเขาที่เป็นธรรมชาติอยู่เขาบอกว่าพี่อีทพี่อีทโดนยาแล้วโดนยาทุเรียนแล้วเนี่ยแหละยามันเร่งเนี่ยทุเรียนมันออกหน้านี้มันเร่งฤดูกาล มันถูกยาพี่อีทเนี่ยพี่อีทเจอแจ็คพอตขอร้องนะพี่อีทเลิกกินเลยนะไอ้พวกนี้ที่เขาขายเนี่ยอันตรายที่สุดเลยแพงก็แพงทำให้เราตายได้ฮะ นี่ดีนะที่พี่อีทมีโพแทนดี้ไม่งั้นพี่อีทตายไปแล้วคงตายค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอีจับชีพจรไม่ได้เลย นะคะเนี่ยอีก็บอกว่าเอ้ยเราต้อง save นะเพราะเราเรียนรู้เนี่ยไมโตคอนเดรียการเคลื่อนไหวปุ๊บก็จะเพิ่ม oxidative stress ยิ่งเครียดยิ่งกังวล oxidative stress ขึ้นอีทไม่สามารถที่จะกลืนโพแทนดิมที่มีอยู่ข้างตัวเต็มประดาทุกชนิดได้เลยเพื่อนขา อีทก็เลยต้องค่อยๆกลืนได้ทีละเม็ดเรารู้ว่าไอ้ตัวนี้แหละที่จะไปสกัดทุกอย่างจะทำให้เราฟื้นคืนชีพอีก็กลืนเข้าไปกลืนเข้าไปแล้วมันก็ทานอะไรไม่ได้เลยแล้วทำไมล่ะระบบร่างกายนะกระเพาะมันก็จะต้องทำงานมันก็มีการย่อยเพื่อนคะมันทุกข์ทรมานมาก พอเริ่มนะพอเริ่มแบบ อะไรได้เนี่ยก็จะต้องเปิดห้องนี้ค่ะเพื่อนๆเลยบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลยจงอยู่ในความไม่ประมาทนะเพื่อนนะชีวิตไม่ใช่ของเล่นชีวิตคือของจริงทำอะไรก็ทำให้มันจริงนี่สอนตัวเองนะคะเพื่อนๆค่ะคิดถึงเพื่อนทุกคนเลยค่ะแต่งานอีทมันสานต่อระหว่างที่อีทป่วยอีทก็มีคุยกับ downline นะคะ downline โทรมาคุย ต่ออะไรนี่ก็บอกถึงความก้าวหน้าถึงความเติบโต โอ้ยเพื่อนค่ะเนี่ยดูเรียวแรงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อีทขอให้หายไวๆนะคะกดหัวใจให้พี่อีทด้วยนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กุ้งค่ะ
เชิญค่ะ
อ๋อสำหรับหญิงนะคะ วันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งอยู่ค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะแอร์ขายดีมากๆเลย แต่ก็อยากเข้ามารับพลังจากพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้ที่พี่ด็อกเตอร์ให้ไอเดียในการที่เชิญคนไป ร่วมประชุมที่เพชรบุรีอะค่ะ เป็นไอเดียที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ เราลองกันนะคะ ลองเชิญดูว่าใครจะเชิญได้ กี่คนกี่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ เข้ามาทุกวันพยายามจะเข้ามาทุกวันค่ะ ยุ่งขนาดไหนก็ขอให้ได้ฟังพี่ๆฟังพี่ด็อกเตอร์ ฟังพี่แอม ฟังประสบการณ์เทคนิคจากทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากแล้วเราจะได้ไปคุยไปพูดได้อะค่ะ เมื่อวานนี้ก็คุยไปอยู่เคสหนึ่งอะค่ะ ที่เขาโทรมาทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์และการตลาดอะค่ะ ส่วนตัวหญิงตอนแรกยังพูดไม่เป็นไม่เก่งค่ะ แต่เมื่อวานตัดสินใจคุยเลยค่ะ คุยแล้วก็จบได้สวยมากๆ แล้วเขาก็สนใจด้วยค่ะ อนาคตน่าจะมาร่วมธุรกิจด้วยกันค่ะ แค่นี้ค่ะพี่กุ้งขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องหญิงนะคะกดหัวใจให้น้องหญิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะท่านใดสะดวกยกมือหรือว่าเปิดไมค์แชร์ได้เลยนะคะ
ขออนุญาตค่ะคุณกุ้งพี่มุ้ยค่ะ
สวัสดีกับพี่มุ้ยเชิญค่ะ
ตะกี้เรียกแล้วกำลังติดพันอยู่ค่ะ ก็เลยไม่สะดวก ก็ขออนุญาตแชร์วันนี้นะคะ วันนี้ก็เข้าไปในกลุ่มคนรักสุขภาพและอาหารคลีนค่ะ list รายชื่อมาได้5ท่าน แล้วก็ส่งสคริปต์ไปได้ทั้ง5เลย แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ก็ได้จาก1ท่านจากในห้องนี้ค่ะ ที่ส่งกลับมาทันที นี่ก็ได้ส่ง วิดีโอไปก็คือของน้องตะวันของ ABC Prime Time แล้วก็ลดต้นตอของโรค แล้วพอดีว่าเขาเป็นเรื่องของ เบาหวานความดัน เราก็ส่งเคสไปค่ะ จากน้องสาวนะคะที่โป้งเคยแชร์เรื่องเบาหวานไว้กับเฮียชูพัฒน์ อันนี้น่าจะตรงใจของเขา เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ อย่างน้อยเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกับผู้ป่วยทั่วๆไปที่ วิ่งวนหาหมอหาหมอเดือนแล้วเดือนเล่าแล้วสุขภาพคุณไม่ดีขึ้น เราต้องการแค่ให้เขารู้แล้วเขาก็ตัดสินใจเองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะกับการเป็นผู้ให้ค่ะ แล้วก็มีความสุขกับในห้องนี้มากๆที่ ทุกคนส่งพลังกันเต็มที่กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่มุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดหัวใจให้พี่มุ้ยด้วยนะคะ เชิญท่านต่อไปค่ะ ท่านใดสะดวกแชร์ได้เลยนะคะ เปิดไมค์แชร์ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มี
สวัสดีค่ะ พี่เพชรค่ะ
เชิญค่ะ
พี่ตีเพชรนะคะ
เชิญค่ะพี่ตีเพชรค่ะ
ค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้องนี้มากๆ ก็ได้สคริปต์ห้องนี้เนาะของดร.ซันนี่ทำไว้ให้อะค่ะ เพราะว่า พี่ก็ทำ TikTok เนาะพอ TikTok เมื่อคืนก็เข้าไปดูใน TikTok ของข้อความ ปรากฏว่ามีคนทักเรามาเยอะเนาะเราไม่ได้ตอบเขาค่ะ บางคนก็ปีที่แล้วแล้ว <laughs> เพราะเราทำเพราะว่าเหมือนน้องฟ้าเขาบอกนะว่าเราแสดงตัวตนนะไปแสดงว่าเราคือใครอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีก็เราไม่ได้พูดเรื่องโปรทันดิมเลยค่ะ เขาเห็นเราเขาก็ทักมานะคะ เขาทักมาซื้อด้วยราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะพี่ ทุกคลิปที่เมื่อคืนเข้าไปดูโอ้โหมีทุกคลิปเราไม่เข้าไปดูค่ะ เราก็เต้นเต้นพูดพูดไปไม่มีใครทักนะคะ มีคนทักมาแต่เราไม่ตอบค่ะ ไม่ไปดูตรงนี้แล้วก็ขอบคุณคลิปน้องตะวันนะคะ มีคนทักมาที่ Messenger ของพี่เพชรที่ในเพจนะคะ เพจกินแก่กินลืมแก่เยอะมากค่ะ สนใจค่ะ ขอข้อมูล พี่เพชรก็เอาคลิปน้องตะวันเนี่ยนะไปวางนะคะ แล้วก็ไปถามเขาก่อนนะคะ ว่าสวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ เคยได้ศึกษาเรื่อง Activate ยีนมาหรือยังคะพี่เพชรเขียนไปแบบนี้ แล้วก็บอกว่าถ้ายังเดี๋ยวจะส่งคลิป เบื้องต้น 5 นาทีให้ศึกษาก่อนนะคะ พี่เพชรก็เอาไปวางแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้กันทุกคนเนาะหลาย
ค่ะ
ๆ คนเพราะมันเยอะเนาะตอบอย่างนี้ไปก่อน เพราะเขาก็จะไม่ตอบเรามาทันที พอดีมีอีกคนหนึ่งชื่อกัลยานะคะเขาก็ขอโทรคุยได้ไหมพี่เพชรเขาว่าอย่างนี้ก็เลยโทรคุยกันเขาก็กดมาเลยค่ะ โทรคุยกันเขาบอกว่าติดตามพี่เพชรมาน่าจะเป็นปีแล้วค่ะตอนนี้ก็คือสนใจตอนนี้ก็ไม่มีรายได้อยู่บ้านเลี้ยงหลานอายุ53ปีค่ะอยู่ตวงทองนี่เองใกล้ๆบ้านพี่เพชรนะคะ ก็เลยคุยกันค่ะก็ให้เขาเข้าห้องสูบวันนี้เขาก็พยายามอยู่ค่ะพยายามอยู่นะว่าเข้าปกติเคยเข้าเพราะเขาเคย ทำธุรกิจเครือข่ายมาเยอะเกี่ยวกับเขาขายยาคูมาก่อนแล้วก็ทำแอมเวย์ทานอาหารเสริมมาเยอะแต่ติดตามพี่เพชรแล้วดูแล้ว เหมือนว่าสุขภาพดีเขาสนใจนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ตัดสินใจสั่งซื้อโอนเงินมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้ไปเนาะออกจากห้องนี้จะไปสอนเขาเข้าห้องซูมค่ะเขาอยากเข้ามาเขาอยากเรียนรู้เพราะอยู่บ้านเลี้ยงหลานก็อยากมีรายได้นะคะก็ตรงนี้ก็ถือ ก็ดีนะคะก็ขอบคุณมากๆเกี่ยวกับโซเชียลนะคะเราอยู่บ้านเราก็มีรายได้แล้วมีเพื่อนเยอะแยะนะคะ ดังนั้นก็แสดงตัวตนค่ะเหมือนน้องฟ้าบอกแสดงไปเรื่อยๆทำแบบมีความสุขตื่นมาแล้วก็อยากทำคลิปอย่างแปลกปันนะทำไปแล้วเพราะว่ามีคนมองเราอยู่เราไม่รู้ค่ะคนติดตามเราอยู่นะคะทำต่อไปทำแบบมีความสุขเพราะ มีความสุขค่ะเพราะผลิตภัณฑ์ของเรามันตอบโจทย์เนาะ เราส่งไปแล้วก็มีรายได้ได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอแบ่งปันเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ตีเพชรนะคะกุ้งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น FC ของพี่นะคะใน TikTok นะคะขอบคุณค่ะกดหัวใจให้พี่ตีเพชรด้วยนะคะ ท่านใดสะดวก เปิดไมค์แชร์ได้เลยนะคะ ไม่ทราบมีท่านใดสะดวกไหมคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ตานะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตาเชิญค่ะ
สวัสดีท่านคุณกุ้งท่านด็อกเตอร์คุณแอม ผู้บริหารทุกท่านและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะพี่ตาเป็นนักเรียนใหม่ วันนี้ก็เลยทดลองดูนะคะทราบว่าบริษัทเราจะไป ประชุมกันที่เพชรบุรีก็เลยหาคนเพชรบุรีมาหนึ่งคนแล้วก็เปิดโปรไฟล์เขาดูแล้วว่าเขามีประวัติเป็นยังไง ลักษณะเขาเป็นยังไงพี่ตาก็หาคนคนหนึ่งซึ่งมี นิสัยหรือวิสัยทัศน์อะไรคล้ายๆกับเราคือชอบปฏิบัติธรรมชอบสังคม <laughs> ชอบอะไรเนี่ยมีเพื่อนเยอะพี่ตาก็ได้มาคนหนึ่งชื่อว่าคุณแอนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทักไปนะทดลองทักไป
ค่ะ
ก็ทักไปว่าสวัสดีค่ะคุณแอนเห็นว่าสนใจเรื่องสุขภาพ พี่ชื่อพี่ตานะคะเป็นครูเทศบาลชุมพร คุณแม่เป็นคนเพชรบุรียังอยากจะมีเพื่อนเป็นคนเพชรบุรีด้วย
ค่ะ
พี่ตาเรียนจบครูจากเพชรบุรีมีเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันมากมายในรุ่นเดียวกันนะที่เพชรบุรีแต่ว่าหายหน้าหายตากันไปหมดเลยติดตามหาเพื่อนก็ไม่เจอจึงอยากรู้จักกับคุณแอนซึ่งเป็นคนเพชรบุรีสักวันหนึ่งอาจจะได้เจอพรรคพวกของเรา นะคะก็ ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> ก็ทักไปก็รอตอบอยู่นะคะ
ค่ะ
ทดลองค่ะทดลอง
ข
ค่ะ
อบคุณมากเลยค่ะพี่ตานะคะเราเป็นผู้ให้นะคะเราก็ส่งไปนะคะเดี๋ยวเขาก็ตอบเรามาเองนะคะทำให้มากพอนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ตากดหัวใจให้พี่ตาด้วยนะคะ เชิญท่านต่อไปค่ะท่านใดสะดวกเปิดไมค์แชร์ได้เลยนะคะตื่นเต้นยังไงแชร์ได้เลยค่ะ คงยังไม่มีเนาะยังไม่สะดวกเนาะงั้นกุ้งขอแชร์ในส่วนของกุ้งนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่กุ้งก็ได้มาทำกับเพื่อนๆนะคะต้องขอขอบคุณท่านดร.นะคะที่ สอนอย่างละเอียดนะคะว่าเข้าไปตรงไหนนะคะก็จะเป็น บางวันกุ้งก็เก็บได้ไม่หมดนะคะเราก็มาทำทุกวันทุกวันเราก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะวันนี้กุ้งก็เพิ่มรายชื่อจากเพื่อนของน้องสาวนะคะมา3ท่านนะคะเพราะตอนนี้กุ้งอยู่อุดรนะคะก็เข้าไปส่องในเฟซ น้องสาวนะคะว่าเขามีเพื่อนคนไหนที่เราน่าสนใจนะคะเขาชอบดูแลสุขภาพนะคะกุ้งก็ใช้ ได้มา3คนกุ้งก็ใช้สคริปต์บอกว่ากุ้งเปิดธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตนะคะกำลังมองหา ลูกค้าที่อยากจะปรับเปลี่ยนสุขภาพของตัวเองย้อนวัย ให้สดใสเหมือนเด็กนะคะกุ้งส่งไป3คนนะคะมีอีกคนก็มีคนหนึ่งส่งยิ้มมาให้นะคะก็กุ้งก็เลยส่งน้องตะวันไปก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวกุ้งไปคุยต่อนะคะค่ะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะให้เราทำทุกวันทุกวันช่วง8โมงถึง10โมงนะคะแล้วก็จะมีช่วงที่เราต้องfollow นะคะกุ้งก็จะตามคนเก่านะคะที่เราทำมาวันนี้ของกุ้งก็จะเป็น201วันนะคะที่เราทำมาเราก็จะมีคนที่ให้เรา follow อยู่แล้วบางคนก็จะเป็นคนที่ต้องการสินค้าดูแลสุขภาพนะคะกุ้งก็จะใช้ สคริปต์นะคะก็จะมีของท่านดร.ด้วยแล้วก็จะมี YI Joy ของเพื่อนๆนะคะเราเข้าไปเอาอยู่ในห้อง A Better Me นะคะต้องขอบคุณเครื่องมือดีๆนะคะที่เรา จับมาใช้งานได้ทุกอย่างนะคะให้เราเรียนรู้แล้วก็ทำเราก็จะ smooth ขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีได้รับตังค์นะคะค่ะจาก Life Vantage นะคะทำเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการนะคะเราก็จะมีความสุขในทุกๆวันนะคะทำงานไปพร้อมๆกับเพื่อนนะคะ สร้างนิสัยใหม่นะคะให้เรามีความสุขมีพลังในทุกๆเช้านะคะขอบคุณห้อง Power Hour ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้เราทุกๆวันนะคะขอบคุณมากค่ะ กุ้งขอ คืนไมค์ตรงนี้ให้กับท่านดร.นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่กุ้งนะคะเดี๋ยวแอมขอรับไมค์มาก่อนนะคะกดหัวใจพี่กุ้งด้วยนะคะสุดยอด moderator ของเราวันนี้แล้วก็ขอบคุณการแบ่งปันที่น่ารักของเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยแอมก็ speed ค่ะวันนี้มานั่งทำนะคะเมื่อกี้แบบไม่ทันก็มานั่ง แอมทำไปได้16ท่านนะคะวันนี้ มุ่งเป้าไปที่เพชรบุรีอย่างเดียวค่ะเพราะว่าต้องการรางวัลนะคะ <laughs> อันนี้บอกตรงๆนะคะว่าต้องทำให้ได้เที่ยวนี้ ประมาณนี้ค่ะ แอมก็เขียนสคริปต์ใหม่เนาะค่ะ แต่แอมมันยังอยู่ในกลุ่มเดิมนะ กลุ่ม เมนูสายคลีนฟิตหุ่น แล้วก็ลด น้ำหนักนะคะ แต่ว่าแอมมาเปลี่ยนสคริปต์นิดหน่อย สคริปต์ของแอมนะคะ เพื่อนๆจะเอาลองไปใช้ก็ได้นะคะ แอมใช้คำว่าสวัสดีค่ะ น้องนะคะ ที่แอมไปดูนี่คือเป็นรุ่นน้องหมดเลย แอมอายุมากที่สุด ให้เขาเป็นน้องนะคะแอมก็เขียนชื่อเขาลงไปแล้วก็บอกว่าพี่แอมเห็นน้องอยู่ในกลุ่มแบ่งปันเมนูสายคลีน ฟิตหุ่นลดน้ำหนัก พี่แอมทำธุรกิจขยายงานด้านสุขภาพด้วยการ activate ยีน ร่วมกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ พี่กำลังมองหาผู้สนใจในเขตจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่มองหาโอกาสการมีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ในวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ค่ะ ท่านดรซันนี่จะมาบรรยายที่เพชรบุรีเรื่องการมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการ activate ยีน ถ้าน้องสนใจข้อมูล พี่เรียนเชิญนะคะ จะลงทะเบียนจองที่นั่งไว้ให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ แอมส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อเขาเนาะ 16 คนแล้วบอกว่าวันนี้ฉันตั้งใจฉันต้องทำให้ได้นะคะ แต่วันนี้ประทับใจพี่ตามากเลยนะคะ เขียนไปน่ารักมากเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่อยากแบ่งปัน แล้วก็แอมกำลัง follow อีก 3 ท่านนะคะ วันนี้ก็มีการตอบกลับมาเนาะ follow คนนี้เดี๋ยวแอมอ่านให้ฟังนะคะ นิดนึงค่ะ นะคะ น้องท่านนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาสนใจใช่ไหมคะเขาบอกเขาไม่เคย activate ยีนเลยเขาสนใจมากๆขอบคุณค่ะ แอมก็ส่งน้องตะวันไปให้ แต่เขาเนี่ยยังไม่ดูนะคะ ยังไม่ดูจนแอมอันนี้เสร็จปุ๊บเขาดูเมื่อเช้านี้ก็เลยบอกว่า แล้วแอมก็เลยบอกเขานิดนึงว่าพี่แอมสอนอาหารแมคโครไบโอติกนะคะมา4 ปี คิดว่าทานอาหารดีแล้วร่างกายของเราจะดีด้วย อยู่ๆหัวใจก็เต้นไม่ปกติ คิดว่าคงตายแน่ มีโอกาสได้รู้เรื่อง การทำงานของยีนนะคะ แต่ไม่เชื่อใกล้ตายเลยได้ลองทานดู ตอบโจทย์ชีวิตมากๆค่ะ แล้วก็เขียนชื่อเขาว่าน้องดูคลิปแล้วชอบตรงไหนคะ ถ้าไม่สนใจแจ้งได้เลยนะคะเขาตอบมาเลยค่ะ เขาบอกว่าขอบพระคุณมากๆค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้ชมวิดีโอเลยค่ะ ว่าอย่างนี้นะคะ เขาตอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แอมก็เลยบอกอู้น่ารักเนาะ เดี๋ยวแอมส่งติ๊กเกอร์ไปนะคะ บอกว่า ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ 1 ท่านเนาะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่แอมส่งไปถึงการ activate ยีนเนาะ สคริปต์ที่3 แล้วก็เรื่องของการคลิปวิดีโอที่น้องตะวันนะคะ แล้วแอมก็เขียนเขาไปบอกว่าดูแล้วชอบตรงไหนคะ ถ้าไม่สนใจแจ้งพี่แอมได้เลยนะคะ แบบคือเขาดูแล้วเขาก็แบบว่าไม่ตอบอะไรไง แอมก็เลยต้องเขียนไปแบบนี้ คือถ้าไม่สนใจแจ้งมาแล้วเดี๋ยวแอมจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วประมาณนี้ค่ะ ก็อีกท่านหนึ่งก็ยังไม่ถึงกับการได้ส่งคลิปวิดีโอนะคุยกันนิดหน่อยก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ตื่นเต้นเนาะกับวันนี้ที่แบบว่าโอ๊ยฉันทำได้แล้วนะ 16 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ breakthrough นะคะ ปกติก็ 7 คน 10 คน วันนี้ 16 ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคนะคะ ส่งไมค์ให้กับท่านดร.ซันนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณแอมโอ้โหต้องรีบแซงคุณแอมนะใครจะท้าทายกับคุณแอมนะ อยู่ข้างหน้าไม่สำคัญนะสำคัญที่อยู่เราอยู่ข้างหลังเรามองเห็นคนข้างหน้าทำได้16เราต้อง17นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รีบกลับไปทำเลยเนาะต้องขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปันประสบการณ์นะแล้วก็ฝากคุณแอมส่งสคริปต์ไปในห้อง Active Power Hour ด้วยนะเราจะได้ Copy กันเลยธุรกิจนี้นะง่ายครับ Copy and Development นะครับ <laughs> C and D นะครับ ไม่ต้องไปคิดเองเลยนะใครพูดดีเราก็นำไปใช้ได้เลยนะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จโลกของเรามีความอุดมสมบูรณ์ที่ล้นเหลือนะไม่ใช่เราได้แล้วคนอื่นจะไม่ได้คนอื่นเขาจะหายไปนะเรายิ่งทำเรายิ่งได้นะเพราะว่ามีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวจะต้องล่ารางวัลเพชรบุรีนะครับ ใครอยากได้ก็รีบเลยนะครับ <laughs> รางวัลของเราไม่มีหมดคือไม่มีหมดแล้วนะครับก็มี3รางวัลนะยกเว้น MD จะมีเพิ่มให้อีกนะเดี๋ยวรอ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะก็ขออนุญาตจบเท่านี้นะครับโอ้ยมีชูมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณแอมต่อได้เลยครับคุณแอมลองดู